มองกล้องมองกล้องก่อน
อืมควัน
เออ อ่าพร้อมเข้าแล้วนะคะ
ควัน
dinosaur
นี่
ไป อ่า ไปแม่เก็บให้จะได้ไม่ต้องถือลูก
เออ ได้เลยเตอร์ไป
มาถึงตรงประตูนะ ก็เจอ raptor รอเลยอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
มี raptor รอเลยอ่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่แล้ว
มาเร็วมาดูข้างในกันเถอะ เอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โครงกระดูกไดโนเสาร์
เฮ้ย ฟอสซิล
โอ้ นี่นะคะก็เป็น ที่เที่ยวแห่งใหม่ของเขาค้อนะคะจะเป็น
เฮ้ยฟอสซิลฟอสซิลฟอสซิล
นานแล้ว ใหม่ของเราก็จะมีจัดโชว์ ไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆไว้นะคะ นี่จะเป็นโครงกระดูกของไดโนเสาร์ นี่คือบริเวณทางเข้านะของทางเข้าก็จะมีรายละเอียดว่าแบบมีพันธุ์อะไรบ้างนะไดโนเสาร์อ่ะใช่ไหมคะมีนา
ใช่ค่ะ มันก็จะมีรูปต่างๆให้เราดูใช่ไหม
มีนาจำตัวนั้นได้ไหมในไดโนเสาร์ตัวนั้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะสีฟ้าน่ะข้างหน้า
เอา
ที่ดูในจูราสสิกพาร์คไงที่มันออกมางับ งับไดโนเสาร์ไอ้เนี่ยพันธุ์ใหม่อ่ะ
แรปเตอร์
เวลไอ อินโดมินัสแรปเตอร์อ่ะ
เอา
เดี๋ยวไปนั้นเล็ก
อืม
นี่คือวงกดเฮ้ยมานะเขาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยมา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเราได้ยินเสียงอะไรกันไหม
เสียงนั้น ได้ยินเสียงหรือได้ยินเสียงแล้วอ่ะ
ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงไม่รู้อ่ะ
ไปดูกันเร็ว เฮ้ย ดูสิเนี่ยระหว่างทางเข้าก็มี โอ้พันธุ์ไดโนเสาร์เยอะมากเลยอ่ะแต่ ให้เราได้แบบมีความรู้เนาะ
อุ้ยเอามาดูก่อน
อุ้ย
นี่
นี่อาณาจักรไดโนเสาร์
สีเล็บ สีเล็บ แล้วก็สีเล็บ
ทีเล็กเหรอ
สีเล็บ
นี่นี่ไง
สี
ที่มันกินอินโดมินัสเล็กอ่ะ
ไหน
ตัวเนี้ยโคโนซอรัส
นี่ใช่ไหม
ใช่ นี่นะก็จะมีติดป้ายไว้บอกชื่อพันธุ์แล้วก็บอกแหล่งที่พบ ว่าอยู่ในประเทศอะไรบ้าง
ตัวไฟลาวา
มาตรงนั้น
นี่ไงเวโลซีแรปเตอร์แรปเตอร์ลูกแรปเตอร์อยู่นู่นเห็นไหม
เฮ้ยเอาไดโนเสาร์
สถานที่พบอยู่ที่มองโกเลียและจีนนะแรปเตอร์
สีเล็บ
ของมันนะทีเล็กครับ
ปีนี้เอาไหนยังได้ยินเสียงอะไรเหมือนเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
หรอเดี๋ยวนะขออนุญาตดูก่อนนะโอเคปะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
มาแล้วนี่ไงคอยาวอ่ะ
โห คอยาวอยู่นะคอยาว
อ๋อ ไข่ไดโนเสาร์
พายุตา
นี่นี่นี่เป็นพันธุ์ที่ใหญ่ใช่ไหมที่สูงมีคอยาว
อันนี้อันนี้ก็ยาว
แต่ว่ากินพืชใช่ไหมตัวเนี้ย
ไม่ไก่
เนี่ยเนี่ยไอตัวแสบ
นี่นี่นี่ หวงไข่หวงไข่
พี่ทำไมมันขี้ขโมยไข่
เฮ้ยนี่นะ มีอะไรซ่อนอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
เอ้
ดู
ยโอ้ยโอ้ยมันขยับมันขยับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวักมือเรียกแล้ว
เอ้ย อุ้ย มานะถึงกับจับมือแม่เลยอ่ะ เอ้ยมันขยับได้ด้วยอ่ะ
ฮะ อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะกัดมือแม่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปทางนู้นก่อนตรงนี้เป็นทางออกนะเดี๋ยวเราจะวนมาใหม่ไป ใช่ใช่ไป
ด้วยไอ้ตัวหุ่นยนต์นั่นนะ ที่ใครเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่นี่อันนี้มันตามขี่ได้มา
มีนาขี่เหรอชอบเหรอตัวเนี้ย
เธอชอบไดโนเสาร์คอยาว
นี่นี่มัน เวกเลย คาเปจารา ตัวนี้บินได้ไหมบินได้
หัวไม่ใช่ตูด
เป็นกินเนื้อนะเนี่ยมันกินเนื้อเนี่ย
เอา
มันกินเนื้อ มาเร็วมาดูตัวต่อไปเลย
เรียกมาดู
น้ำมันอยู่ไหนเอาเลย นี่ มานะมาดูตรงนี้สิลูก
โอ๊ย
มีเสียงด้วยนะขยับได้ด้วยอ่ะ โอ้ยได้ยินเสียงเยอะแยะเลย
น่ารักมีนา
อันนี้น่ารัก เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย มันดึงแม่ไปด้วยเปล่า โอ้ยมันจะงับ มันจะงับมือ มันจะงับมือไอ้ เต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โหไดโนเสาร์อ่ะ นี่นี่นี่มาโอ้โหเร็ว เสียงมันน่ากลัวเนาะ อ๋อดูดูดูมานะมานะไม่เล่นแบบ นี่เร็ว
วิ่งหน้าปาก
ดูสิ
มีนาชอบตัวไหน
dinosaur คอยาวที่หนูขี่มากี้นี้
โอ้นี่นี่ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
น่า
ไทรเซราทอป
ตายมากับแม่ขาแม่ขาคุณแม่ขาแม่ขาคุณแม่ขาคุณแม่ขา คุณแม่ขา
dinosaur น่ารักอันนี้
ไทรเซราทอปนิสัยดีใช่ไหมลูก โอ้ยอะไรอยู่ในกรงอ่ะ เฮ้ยอะไรอยู่ในกรงอ่ะ เอ้ยมันมีไข่ด้วย อันกวัก อะไรเรียกฟักไข่ โอ้โห baby baby ไดโนเสาร์ฮัลโหลฮัลโหล
ที่ที่ช่วยใจไปดูกัน
เออไปดูกัน ทีเล็กตัวใหญ่ไปดูกัน โอ้ยมันมีเสียงด้วยพ่อนิว โอ้ไปดูแล้วเจอแล้ว
ตัวเทพ
ตัวเทพ dinosaur ตัวเทพ
ตัวที่โหดร้ายและโหดที่สุด
ที่ตัวใหญ่
ว้า
ใช่ทีเล็กเปล่า โอ้โห
ใหญ่
โอ้โหอย่าเข้าไปใกล้มันนะ นี่นี่นี่ ข้างในนะเขาก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะโอ้ เสียง dinosaur ระงมเลย
มีโรงอาหารด้วย
แอบมีเสียงไก่อยู่นี่ <laughs> ตรงไหน
ตัวไหนไหนอ่ะ
เอาวันนี้
มันอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหนดูสิดู
เสาเยอะมากเลยนะ
เยอะเลยมีแทบทุกพันธุ์เลยอ่ะ มีพันธุ์แปลกๆที่แม่ก้อยไม่รู้จักด้วย
คืออะไรอ่ะ
นี่ตัวเนี้ยเวลาแบบว่าต่อสู้มันจะแผงที่คอมันจะขยายใช่ไหมพ่อเนี่ย หรือว่าเวลาผสมพันธุ์เนาะ
ใช่
โอ้โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วยดิ
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่มันกินอะไรอ่ะ
นี่คือทีเล็ก
ตัวเนี้ยเหรอ ตัวนี้ทีเล็กไงลูกทีเล็กกินเนื้อ
กินเนื้อมันใจดีไหมอ่ะ
มันกินเนื้อ
ใจดีไหม
ไม่ดีมันดุนะ นิสัยมันดุแต่มันก็ไม่ดุมาก โอ้ ปะ มานะชอบทีเล็ก
น้าไม่น่าจับนายจับคอยาวที่มันยาวเกินไปอ่ะ
นี่นอกจาก dinosaur แล้วที่นี่เขามีนี่ สวนวงกตด้วยนะ
ไปป่ะเข้าเขา
ไปเข้าเขาวงกตกัน
เอ้ย
อันนี้ไดโนเหล็กไดโนเหล็ก
ไดโนเหล็ก
ไดโนเหล็ก ไดโนเหล็ก
มันเป็นเหล็กเหรอ
เหล็กรีไซเคิล
มันน่าจะทำจากวัสดุเหลือใช้ที่เป็นไอเนี่ยพวกเฟืองพวกอะไรเงี้ยลูก มา
โอ้ย
<laughs> อยากขี่ไหมเหรอ
โอ้ย อ่าระวังหัวโขก อ๋อ
ชี้
เหมือนที่เหมือนที่อะไรนะภูเขาอ่ะ
ใช่บ้านภูเขาอ่ะ เอาเอาชนชน ทางนี้ลูก
งงงง
งงงง
เอ๊ะอยู่ไหนนะพ่อนิวก็งงกันเอ๊ะ
ทางนี้ เอ้ยไปทางไหนเนี่ยไปทางไหน
โอ้
อุ้ย
ย
ชน เฮ้ยแม่ชนอันเนี้ย แม่เดินชนอันเนี้ย
วิ่ง
อ่ะ มา มาเลยเลยแม่เดินชนเลยอันเนี้ย
เออ
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
เออ
เกือบชนอ๋ออ๋อเดินเดิน เอาทางไหนอ้าว
ไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยงงงง
ตรงนี้
มานะบอกมีนาเดินไปดิ ตู้
เฮ้ย
อู้
ทางไหนอะว่าเร็ว
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
โอเค ทางนี้ก็มี
เหรอ จะออกได้ไหมเนี่ยโอ้ย ชนชนชน
พ่อเดียวจน เอาไปไป เฮ้ยออกไม่ได้อะแงวพ่อนิวพามาผิดทางแล้วทางนี้ต่างหาก
เอา
พ่อนิว
เอา
เอาเอาเอา นะนะ
มันจะออกยังไงพอเดียว พอเดียว
โอ้พ่อนิวหลงแล้วนะ เอาพ่อนิวมาทางนี้
โอ้ย
เอาพ่อนิวหาหลงทางแล้ว มีนะตาม พ่อนิวมายัง มา มาทางนี้เร็วแม่ก้อยพาไปถูกเอาเร็ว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 
เอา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 
เอ๊ะ
เอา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 
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหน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 
นี่เจอทางออกแล้ว เจอไดโนเสาร์แล้วสิทำไง โอ้โห
โอ้ทางนี้เหรอ เฮ้ยแม่เก่งอ่ะ แม่เก่งอ่ะ
ป่า มานะทางนี้ลูก
นี่ออกกันได้
อ่าเจอทางออกแล้วไป
จ้าเอ๋ โอ้ ว้า เฮ้ย Predator Predator เฮ้ยไดโนเสาร์หิน โอ้ยไดโนเสาร์เหล็ก ไดโนเสาร์เหล็ก อ้าว เฮ้ยไดโนเสาร์สี อือหือ เรืองแสงเรืองแสง อืม นี่อยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหนกันน่ะ อืม อุ้ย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  ไปเลย อืมทางออกแล้ว
อ่าจบแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะแบบว่าทำเป็นทางเดินทางเดียวนะก็วนนะ แล้วก็มาเล่นเขาวงกตได้อีกนะ เป็นเขาวงกตกระจกนะคะ ซึ่งก็สนุกดีนะ ก็เมื่อกี้ก็กระแทกไปอยู่สองครั้งกัน
ต้องทำยังไง
<laughs> พอนิ้วก็กระแทก แล้วก็จบไปอีก หนึ่งสถานที่หนึ่ง เนาะสนุกไหมคะ สนุกมานะชอบเลย เจอทีเล็ก โอ้ไดโนเสาร์ เดี๋ยว ท้องหิวแล้วตอนเนี้ย เราไปหาอะไรมาหม่ำกันดีกว่าไป
dinosaur.